มาแล้วจ้า ขนมไทยอาจารย์ไม้เอก @มิสเตอร์บอล คนหนุ่มเหนือของแท้ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเนาะจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของ@มิสเตอร์บอลเนาะจ้าต่อด้วยแนวทางของสาวสวนแตงต่อด้วยแนวทางขนมไทยโตเด่นอาจารย์ไม้เอกเด้อพี่น้องเด้อตกท้ายด้วยแนวทางของแอดโตเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลคนหนุ่มเหนือกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ชุด 3 ตัวที่เพิ่นให้มากก็คือ 592 692 792 593 693 793จ้ะชุด 3 ตัวเน้นแดงๆก็คือ 592 กับ 692นะพี่น้องเด้อ592 และ 692 งวดนี้ให้วิ่งไปที่หลักเก้านะพี่น้องจ้ะวิ่งเก้าเด้อพี่น้องพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะหลักเก้า ต่อด้วย2ตัวเด่นให้ไปที่92และ93จ้ะเน้น92นะพี่น้องเด้อต่อด้วยตัวรอง73 74 52 95 05และ15จ้าแนวทางแอสมิสเตอร์บอลคนหนุ่มเหนือ ไปต่อกันที่แนวทางของสาวสวนแตงกันต่อเลยจากรัฐบาลไทย 16 สิงหาคม 2566 ให้ชุด 3 ตัวมาที่ 691 791 475 271 และ 618ได้พี่น้องเด้อ691 791 475 271 และ 618 ต่อด้วยชุด 2 ตัวให้ไปที่ 91 71 01 53 57 และ51ได้พี่น้องเด้อแนวทางสาวสวนแตง มาต่อกันที่ขนมไทยของอาจารย์ไม้เอกกันต่อเลยจ้ะซึ่งกับได้ปล่อยโตเด่นมาให้แล้วพี่น้องเด็กเด่นงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ซึ่งก็ให้มาที่ 2 6 2640พี่น้องเด้อ2640มั่นใจว่ามา1โตล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาตัวเด่นเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ11เลขออก2ตัวล่าง11จ้ะให้เขาเนาะพี่น้องก็ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดจ้ะ มาตกท้ายกันต่อกันที่แนวทางของแอดโตกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา31กรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขไทย2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ3553เด้อพี่น้องเด้อ มาต่อกันที่16สิงหาคม2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดโตก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุด2ตัวที่เพิ่นให้มาก็คือ30บ่เป็น30จ้ะ36 38 58 51 71และ91จ้ะต่อด้วยชุด3ตัว736 738และ758จ้ะ736 738และ758ชุด2ตัว36 38 58 51 71และ91จ้าแนวทางแอดโต แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้าต่อด้วยแนวทางของสาวสวนแตงแล้วก็ตัวเด่นขนมไทยอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้าผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ตกท้ายด้วยแนวทางของแอดโตให้เขาเลขท้าย2ตัวบน3553ทุกแนวทางก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะพี่น้องเนาะมักไผชอบไผก็จัดไปสักหนึ่งอาจารย์เนาะจ้าจังสิบ่เปลืองงบประมาณเนาะพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติก็จะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า